ค่ะจริงๆก็เล่นรวมๆก็ถือว่าดีนะคะ steady ทั้งวันเลยเปิดไป หลุมแรกอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็รวมๆเล่นได้ดีค่ะ
กดดันไหมคะวันนี้
กดดันไหม <laughs> กดดันตัวเองเหรอ <laughs> ก็จริงๆก็โอเคค่ะก็คืออารมณ์แรกอาจจะแบบแบบมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามแบบ relax เองเพราะว่าไม่อยากไปแบบกดดันไม่อยากไปเร่งอะไร
วางแผนการเล่นพรุ่งนี้อย่างไรบ้างคะ
พรุ่งนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะก็คือจะพยายามตี plan เดิมแล้วก็พยายามตีให้อยู่แฟร์เวย์เยอะ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนกอล์ฟนิดนึงค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกแมตช์ฮอนด้าปีนึงนะคะที่อยากจะให้นักกอล์ฟทุกๆท่านนะคะมาลองเชียร์ ปีนี้จะไม่มีแฟนคลับเข้ามาเยอะเท่าไหร่ก็อย่าลืมติดตามดูได้ที่ทางทีวีนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้นักกอล์ฟไทยด้วยนะคะ
สนามวันนี้แล้วก็สภาพอากาศเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ร้อน <laughs> แต่ก็โอเคค่ะวันนี้ก็ถือว่าช่วงเช้าอากาศดีแล้วก็มาร้อนขึ้นหลังๆแต่ก็รวมๆถือว่าโอเคค่ะลมอาจจะมีช่วงประมาณ10หลุมหลังอะค่ะจะแบบเริ่มมีลมแรงมากขึ้น
วันนี้ถือว่าเราเล่นได้ดีแล้วเนี่ย ในวันพรุ่งนี้นี่มีวางแผนอะไรไว้ยังไงบ้างครับ ต้องปรับอะไรหรือว่าต้องเร่งอะไรขึ้นมาครับ
ก็วันนี้จริงๆมีตี driver ไม่ค่อยอยู่แฟร์เวย์เท่าไหร่ด้วยก็บางหลุมก็อาจจะแบบเดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวไปซ้อม drive นิดนึงค่ะก็พยายาม plan ก็คือแบบตีให้อยู่แฟร์เวย์เยอะก็จะได้เปิดโอกาสช็อตสองให้มากขึ้นแล้วก็ไปซ้อม putt วันนี้ก็ putt โอเคแต่ก็มีพลาดบ้างแต่ก็กอล์ฟค่ะก็มีพลาดบ้าง
ค่ะ เกมของเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เกมวันนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะหมายถึงว่าก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปิดไปก็โอเค แต่ว่าแบบจับ speed putt จับทาง putt ไม่ได้เท่าไหร่วันนี้ แล้วก็ ตีเหล็กไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ค่ะ แต่โดยรวมแบบกลับมาได้ก็โอเค
วางแผนการเล่นพรุ่งนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็น่าจะโฟกัสไปที่เหล็กแล้วก็ putt ให้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าแล้วก็ driver ด้วยค่ะ driver ยังไม่ค่อยจีนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่เหล็กโอเค ก็น่าจะนั่นแหละ พยายามอยู่ในแฟร์เวย์ให้เยอะเพราะว่าปีนี้ลาค่อนข้างที่จะหนา
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนกอล์ฟหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากนะคะแฟนกอล์ฟชาวไทยนะคะ ก็พวกเรายังจะแข่งกันต่ออีก 3 วันนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนนะคะ เชียร์ได้ที่บ้านผ่าน PPTV หรือว่าจะมาที่สนามก็ได้ถ้าทุกคนมีตั๋วค่ะ
สนามกับสภาพอากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนามคือต้องบอกว่ากรีนอ่ะค่อนข้างที่จะต่างจากปีที่แล้วเยอะมากค่ะ ก็คือแบบฝืด ขึ้นแล้วก็ ตกค่อนข้างที่จะหยุดขึ้นอะไรบางทีจีนก็อาจจะไม่ค่อยกล้าตีเข้าไป เพราะว่าคือเรามี memory ว่าสนามนี้มันแบบตกวิ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอากาศก็โอเคค่ะ ไม่ได้แย่มากกว่านี้
ยังมีอะไรที่ต้อง ปรับอีกไหมครับ จากการเล่นวันนี้ไปสู่วันพรุ่งนี้ครับ
ก็น่าจะ driver ค่ะ driver คืออย่างแรกคือจริงๆมันอยู่ในโซนที่โอเคแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนแบบที่จีน flight ball ที่จีนชอบสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วก็นั่นแหละค่ะพัต
คิดว่าเราจะทำได้ดีกว่าปีที่แล้วไหมครับ
จีนว่า ทุกคนคงตั้งความหวังแล้วจีนก็คงตั้งความหวังเองเหมือนกันแต่ว่าคือต้องบอกว่าทุกๆวันที่เราตื่นมามันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะพยายามที่จะดีเหมือนเดิมได้เราพยายามให้สัปดาห์นี้ดีที่สุดของปัจจุบันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจีนก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าจีนว่าจีนพยายามในทุกๆวันให้มันดีณจุดๆนี้
ครับ
ออกล่องกับโค้ชวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
วันนี้ก็ออกกับเชลล่าชอยกับพี่จัสมินค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ยากและท้าทายที่สุดสำหรับการแข่งวันนี้คะ
ค่ะวันนี้คิดว่า บางหลุมมันก็ มีลมแล้วก็ เราต้อง on ให้ ตรง ตรงที่เดียวกับธงอยู่อะค่ะ เพราะว่ามันจะมี กรีนมันจะมี slope เยอะอะค่ะ
อยากให้ฝากอะไรกับแฟนๆชาวไทยที่ติดตามหน่อยค่ะ
ก็อยากให้อีก 3 วันค่ะ ก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะคะมาให้กำลังใจนักกอล์ฟที่ชอบ แล้วก็นักกอล์ฟคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ